Merry Christmas, we wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Good tidings to you wherever you are. Good tidings for Christmas and a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
ครับ การแสดงละครเทวดานะครับและก็การกล่าวอวยพรและก็ร้องเพลงหมู่นะครับของนักเรียนโรงเรียนเซลแซบมุกดาหารนะครับ ก็เสร็จสิ้นลงไปที่เรียบร้อยนะครับการแสดงละครเทวดาเป็นการแสดงถึงความรัก ของพระเจ้านะครับที่มีต่อมวลมนุษย์นะครับทุกชาติทุกศาสนานะครับทุก ชนชั้นนะครับเป็นการแสดงออกถึงพระที่มีต่อมนุษย์นะครับเป็นความรักนะครับที่ส่ง พระบุตรของพระองค์องค์เดียวนะครับลงมามาเกิดเป็นมนุษย์นะครับโดยธรรมชาตินะครับ โดยเป็นพระเจ้าในตัวของพระองค์เองนะครับเป็นความรักที่แท้จริง เหมือนกับดาวหรือว่าดวงอาทิตย์นะครับส่องสว่างลงมาบนโลกโดยมีการแบ่งกั้นและก็ไม่มีอะไรกีดกั้น แสงสว่างอันนั้นได้นะครับ ครับก็ เดี๋ยวสักครู่นะครับก็ขอให้ท่านผู้ปกครองได้ถ่ายภาพสักครู่นะครับแล้วก็ด้านข้างเวทีนะครับ ก็ขอให้ท่านได้ขยับสักนิดหนึ่งนะครับ ครับในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานนะครับพันตำรวจโทนะครับ
กิตเตชิต
กิตติชิตบำรุงนะครับและก็แขกเกียรตินะครับได้ขึ้นบนเวทีนะครับ
บำรุงนะคะ อีกครั้งหนึ่งค่ะเรียนเชิญนะคะ
ครับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เรียนเชิญทุกๆท่านเล็ยค่ะ
ฉะนั้นก รบกวนท่านผู้ปกครองนะครับที่อยู่ด้านหน้าเวทีนะครับขอให้ท่านได้ขยับสักนิดนึงนะครับเพื่อให้ท่านประธานของเราและก็แขกเกียรตินะครับได้ขึ้นเวทีได้สะดวกนะครับ ครับในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญ
ค่ะกราบเรียนเชิญขึ้นมาค่ะ
ท่านประธานนะครับพันตำรวจโท กิตติชิตนะครับบำรุงและก็แขกเกียรตินะครับทุกท่านนะครับได้ขึ้นบนเวทีนะครับ ครับหลังจากที่ ท่านประธานและก็แขกเกียรติขึ้นบนเวทีเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับเรียนเชิญ ผู้จัดการโรงเรียนเซนซับมุกดาหารนะครับบาทหลวงสุริยาพันพีซิสเตอร์ผู้อำนวยการโรงเรียนเซนซับมุกดาหารนะครับ ได้ขึ้นบนเวทีนะครับ
ค่ะเรียนเชิญแขกเกียรติที่อยู่โต๊ะเกียรตินะคะทุกท่านนะคะ
ครับแขกเกียรติทุกท่านเลยนะครับทุกท่านเลยนะครับแขกเกียรติทุก
เชิญบนเวทีค่ะ
ทุกท่านเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญแขกเกียรติทุกท่านนะครับที่ ที่อยู่ตรงนั้นนะครับขอให้คุณครูได้เรียนเชิญแขกเกียรติทุกท่านเลยนะครับขึ้นได้ขึ้นบนเวทีนะครับ ครับในโอกาสนี้เพื่อแสดงความรักนะครับ ที่เป็นการแสดงออกนะครับในการแบ่งปันเพื่อแสดงความชื่นชมยินดีนะครับเพื่อเป็นของขวัญในโอกาสวันคริสต์มาสนะครับและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ คณะผู้บริหารคณะครูบุคลากรและนักเรียนโรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหารนะครับโดยคุณพ่อผู้จัดการโรงเรียนเซนต์ยอแซฟมุกดาหารนะครับบาทหลวงสุริยาพันพลีนะครับก็จะได้มอบของที่ระลึกของขวัญในโอกาสคริสต์มาสสัมพันธ์ สองพันสิบห้า นะครับให้กับท่านประธานนะครับพันตำรวจโทกิตติชิตบำรุงและก็ คณะแขกเกียรติท่านผู้อำนวยการทุกโรงเรียนนะครับในเครือโรงเรียนเอกชนจังหวัดมุกดาหารของเรานะครับ ครับ ครับในช่วงต่อไปนี้นะครับเราก็จะมอบของขวัญนะครับแสดงความรักนะครับความชื่นชมนะครับและก็เป็นพิเศษในโอกาสคริสต์มาสนะครับ และส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้คุณครูที่ รับผิดชอบได้นำของขวัญนะครับขึ้นมาทั้งหมดเลยนะครับ ครับวันนี้เป็นวันแห่งความชื่นชมยินดีนะครับเป็นวันความสุขและเป็นวันครอบครัวนะครับซึ่ง ผู้ที่รับใบอนุญาตนะครับพระอัครสังฆราชหลุยจำเนียรสันติสุขนิรันดร์ก็ได้พูดย้ำเสมอว่าทุกคนนั้นมีนามสกุลแต่ว่าที่พ่วงท้ายนามสกุลนั้นเรียกว่าณเซนยอแซบนะครับก็ทุกเราทุกคนนั้นเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ เป็นครอบครัวอันอบอุ่นนะครับ และก็โรงเรียนของเรานั้นก็มีชื่ออยู่ ตึกหนึ่งก็คือตึก ที่น้องอนุบาลเรียนเรียกว่าตึก Holy Family นะครับ Holy แปลว่าศักดิ์สิทธิ์นะครับก็เป็นครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นะครับเรามี รูปครอบครัวศักดิ์สิทธิ์นะครับอยู่ตรงกลางนะครับก็มีท่านนักบุญโยเซฟนะครับพระแม่มารีและก็พระกุมารนะครับฉะนั้นวันนี้เราครบเลยนะครับครบองค์ประกอบนะครับและเป็นวัน แห่งความชื่นชมยินดีเหมือนกับท่านประธานบอกว่าเป็น สิ่งที่ น่ายกย่องและก็ชื่นชมที่ท่านผู้ปกครองได้ มาโอกาสพบปะสังสรรค์พูดคุยนะครับและได้มอบความสุขซึ่งกันและกันซึ่งทุกวันนั้นรีบด่วนรีบเร่งมากนะครับ ก็จราจรก็ติดขัดนะครับแต่ละคนก็พยายามที่จะมาให้เร็วแล้วก็ไปให้เร็วนะครับด้วยด้วยภารกิจและหน้าที่แต่วันนี้เราต้องเต็มที่นะครับที่จะมอบความสุขซึ่งกันและกันก็พบปะนะครับและวันนี้เราอิ่มอร่อยกับโต๊ะจีนนะครับ กินนี่โต๊ะจีนนะครับแล้วก็ตองหนึ่งสเต็กนะครับไพโรจน์โต๊ะจีนนะครับ ครัว อ้วนแม่ดานะครับก็วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขกับอาหารที่เราได้จัดเตรียมไว้ให้นะครับ ครับตอนนี้ในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญคุณพ่อผู้จัดการนะครับโรงเรียนเซนทรัพย์มุกดาหารได้มอบของที่ให้กับท่านประธานพันตำรวจโทกิตติชิตบำรุงครับกราบเรียนเชิญครับ และก็เรียนเชิญมอบของที่ระลึกให้กับ คณะผู้บริหารนะครับโรงเรียนในเครือเอกชนนะครับ ทุกท่าน และ ประธาน ชมรมผู้ปกครองและครูโรงเรียนเซนทรัพย์มุกดาหารนะครับท่านมีศักดิ์ยนแหลนะครับเป็นตัวแทนนะครับซึ่งโรงเรียนของเรานั้นมีชมรมผู้ปกครองและครูนะครับก็เป็นปีที่สามแล้วในขณะนี้ นะครับก็ดำรงตำแหน่งอยู่ก็คือท่านมีศักดิ์ยนแหลนะครับท่านเป็นประธานของชมรมนะครับ ครับก็มอบตามลำดับเลยนะครับ มอบเลยพ่อมอบเลย ครับในโอกาสนี้ก็เชิญคุณพ่อผู้จัดการนะครับได้มอบตามลำดับเลยนะครับ ครับก็เป็นความสุขนะครับใน โอกาสนะครับ ฉลองนะครับคริสต์มาสสัมพันธ์สองพันสิบห้าของโรงเรียนเซลล์ทรัพย์ทหารและส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ ที่มาร่วมงานนะครับในค่ำคืนนี้และหลังจากนี้นะครับทุกโต๊ะก็จะมีการลุ้นรางวัล หางบัตรโต๊ะจีนนะครับขอให้เตรียมตัวหางบัตร บัตรโต๊ะจีนของท่านด้วยนะครับไว้เพื่อแสดงเป็นหลักฐานนะครับในการ รับมอบรางวัลนะครับฉันก็เตรียมตัวให้พร้อมนะครับ และเราก็จะมอบให้สำหรับทุกท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับเราจะไม่ค้างรางวัลนะครับ ฉะนั้นท่านเตรียมตัวให้พร้อมยกมือให้เร็วนะครับบอกคุณครูที่อยู่ข้างๆหรือฉายไฟขึ้นมาก็ได้ว่าท่านยังอยู่นะครับฉันก็เตรียมตัวให้พร้อมก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้มอบรางวัลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นการแสดงของนักเรียนนะครับป สอง รายการที่หนึ่งนะครับก็ให้เตรียมตัวไว้ด้วยนะครับ ครับขอให้ทุกท่านนะครับที่มาวันนี้นะครับได้รับความสุขสันติสุขนะครับ ในทางกายและก็จิตใจนะครับ
ไปบันทึกภาพด้วยค่ะ เดินขึ้นเดินหน้านิดนึงค่ะทุกทุกท่านก้าวขึ้นไปนิดนึงค่ะก้าวนิดนึงค่ะ
ครับหลังจากนี้ก็เป็นการบันทึกภาพขอรบกวนทุกท่านได้ขยับมาด้านหน้านิดนึงนะครับ
ค่ะ เพื่อเราจะบันทึกภาพคุณพ่อมาอยู่ตรงกลาง
ครับบันทึกภาพเชิญคุณพ่อผู้จัดการอยู่ตรงกับประธานกับซิสเตอร์ผู้อำนวยการนะครับอยู่ทางนู้นนะครับ
คุณพ่อซิสเตอร์ผู้อำนวยการอยู่ตรงกลางเลยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ครับตรงกลางนะครับ
ค่ะคนละข้างเลยค่ะ คนละข้าง
ครับประกบสายขวาเลยเดี๋ยวท่านประธานจะกลับบ้านก่อน <laughs> ครับท่านประธานก็มีสนามฟุตซอลหญ้าเทียมนะครับที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับก็เชิญใช้บริการได้นะครับ ไม่ถ้าไม่มีอะไรก็ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย <laughs> นะครับโรงเรียนนักเรียนของเราก็ไปใช้ประจำนะครับก็มีทีมฟุตซอลอยู่นะครับ ครับปัจจุบันท่านก็ ดำรงตำแหน่งนะครับเป็นท่านรองสารวัตรสืบสวนนะครับ ของสถานีตำรวจ มุกดาหารของเรานะครับ ครับเรียบร้อยแล้วครับในโอกาสนี้กราบขอบพระคุณนะครับ
ค่ะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ เชิญ ท่านประธานนะครับและก็คณะผู้บริหารทุกท่านนะครับเชิญที่โต๊ะรับรองนะครับ
ค่ะ
รับประทานอาหารแล้วก็รับชมการแสดงตามลำดับต่อไปนะครับส่วนท่านประธานขอเรียนเชิญอยู่ก่อนนะครับท่านประธานครับเพื่อมอบโชคและความสุขให้กับท่านที่มาร่วมงานทุกโต๊ะมีสิทธิ์รับรางวัลนะครับขอให้คุณครูนะครับได้เชิญหางบัตรนะครับพร้อมกับรางวัลนะครับที่หนึ่งขึ้นมาเลยนะครับ รางวัลที่หนึ่งนะครับเป็นทีวียี่สิบเก้านิ้วจอ แอล อี ดี นะครับหนึ่งเครื่องนะครับเชิญตรงหน้าท่านประธานเลยนะครับโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย อันนี้ของแท้นะฮะไม่ใช่มีแต่กล่องนะ <laughs> ครับ ก็ น้ำหนักชัดเจนนะครับ ท่านประธานนะครับท่านเป็นรองสารวัตรสืบสวนท่านได้สอบสวนดูแล้วของจริงแน่นอนนะครับ บัดนี้นะครับ เป็นช่วงนาทีแห่งความระทึกใจและความสุขใจนะครับแห่ง งานคริสต์มาสสัมพันธ์สองพันสิบห้าขอเรียนเชิญท่านประธานนะครับ ปลอดภัยนะครับไม่มีอะไรนะฮะชูมือเรียบร้อยนะครับ
ได้
เตรียมหางบัตรหรือว่าไม้บัตรของท่านนะครับไม่ใช่หางบัตรเตรียมบัตรโต๊ะจีนของท่านนะครับเตรียมรับรางวัลได้เลยนะครับ
ค่ะท่าน โหลโหลท่านกำลังพลน
และแล้วนะครับ ท่านประธานอ่านเองนะฮะท่านประธานอ่านเอง
โอ้ครับ มาสนุกสนานกันต่อครับ
ค่ะเรียนเชิญค่ะท่านค่ะ
เอ่อ <coughs> หมายเลขที่ออกครับ
หมายเลขที่ออก
สามหลักครับ สามหลัก ลงท้ายด้วยสองครับ หน้าก็สอง สองจุดจุดจุดสอง เอ่อผู้โชคดีก็สองแปดสองครับ
หมายเลขสองแปดสองค่ะ รางวัลที่หนึ่งของเราในค่ำคืนนี้นะคะออกไปแล้วนะคะ
สองแปด
หมายเลข
สอง สองแปดสองยกมือนะครับโอ้มาแล้ว
อ๋อ มาแล้วค่ะมาแล้วนะคะผู้โชคดีของเราค่ะ
โอ้ท่านผู้โชคดีคนแรกไม่พลาดเลยนะครับ โอ้โหวันนี้อากาศดีมากนะครับและเป็นวันที่ทุกคนนั้นรู้สึกมีรอยยิ้มและมีความสุขใจเหลือเกินนะครับ
ใช่เลยคะ
สองแปดสองนะครับ ขออนุญาตตรวจสอบความถูกต้องนะครับ
รางวัลที่หนึ่งของเรานะคะออกแล้วนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ถูกต้องสำเนาถูกต้องค่ะ
ถูกต้องนะครับเรียนเชิญรับรางวัลด้านหน้าเลยครับหยิบจับรางวัลเลยครับเพื่อบันทึกภาพและเป็นหลักฐานนะครับ
รับรางวัลเลยค่ะ
โอ้ โชคดีมากเลยนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับเชิญท่านประธานจับรางวัลต่อไปนะครับ
จับต่ออีกค่ะรางวัลต่อไปเลยค่ะ อ่ารางวัลอะไรก่อนคะ
เป็นตุ๊กตาใหญ่หนึ่งตัว ตุ๊กตาใหญ่หนึ่งตัว
อ่าเด็กๆเฮค่ะ
สวยงามเลยครับแพนด้าแพนด้าหยิบมาแล้วนะครับ หมายเลข
อะไรมันจะโชคขนาดนั้น เชิญค่ะ
ครับขอบคุณครับ สามหลักเหมือนเดิมครับ ด้านหลังเป็นหกครับด้านหน้าก็เป็นสองครับ สองศูนย์หกครับ สองศูนย์หกครับ
สองศูนย์หกค่ะมารับรางวัลได้เลยนะคะ
สองศูนย์หก
หางบัตร
สองศูนย์หก
คารนคารนอีกหน่อยนะคารนหน่อยนะ
สองศูนย์หก อ๋อมาแล้วนะแต่ไปเอาบัตรอยู่นะครับ เดี๋ยวรอยืนยันนะครับเราจะจับรางวัล ต่อไปนะครับผ้าห่มนะครับผ้าห่ม สองศูนย์หกรอ confirm นะครับ
อ่าผ้าห่มอีกค่ะท่านคารนคารนค่ะ
วันนี้ไม่พลาดเลยนะครับท่านรองนะครับจับ ทุกบัตรมีติดเสมอนะครับ
เอาเลยไหมฮะ
อันนี้เป็นผ้าผ้าห่มนะครับที่ทางนู้นนะครับชูโชว์นะฮะเดี๋ยวตุ๊กตารอ confirm นะครับ
ครับก็เป็นสามหลักเหมือนเดิมครับไม่รู้ผูกพันกับเลขสองครับเพราะผมก็ รุ่นห้าสิบสองครับ สองเจ็ดเจ็ดครับ
ครับ สองเจ็ดเจ็ดนะครับรางวัลผ้าห่มนะครับในโอกาสนี้กราบเรียนเชิญท่านประธานได้มอบตุ๊กตานะครับให้กับท่านผู้โชคดีของเราด้วยนะครับ
ครับท่าน
หมายเลขที่ออกผ้าห่มมาผ้าห่มค่ะ หมายเลขที่ออกสอง สองเจ็ดเจ็ดค่ะ สองเจ็ดเจ็ดหนึ่ง อ๋อมาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ โอ้ยินดีด้วยนะคะเราไม่อยากเก็บรางวัลไว้นะคะกรุณาถือบัตรและรีบโชว์ทันทีนะคะหลังจากที่เราได้อ่านนะคะ
โอ้ถ้ามาเมื่อวานนี้ยิ่งเหมาะสมเลย อากาศอย่างนี้นะครับ โอ้โหเป็นบรรยากาศแห่งความอบอุ่นและจริงๆเลยนะครับ
มาแล้วค่ะสำเนาถูกต้องค่ะสำเนาถูกต้อง
ไม่พลาดทุกรางวัล สองเจ็ดเจ็ด
ถูกต้องค่ะ
ลอตเตอรี่ออกเมื่อสักครู่นี้สองห้าห้า <laughs> ผิดหวังไปหลายท่านนะครับ
ต่อไปเลยคะ
ต่อไปผ้าห่มผืนที่สอง
ผ้าห่มผืนที่สองสีสวยน่ารักมากเลยค่ะ
สีสวยน่ารักนะครับใครๆก็อยากได้โอ้โหลายสวยนะครับ
อ่ะเลื่อนขึ้นมาอีกแล้วค่ะท่าน อ่ะเดี๋ยวหนูประกาศเองแล้วกัน หมายเลขที่ออก ตองอะไรคือตอง หมายเลขที่ออกนะคะ
โอ้สวยมาก
สามหน้าแล้วก็สามหลังตรงกลางก็เป็น
สาม
สามค่ะหมายเลขที่ออกผ้าห่มผืนที่สองนะคะ
สาม
สามสามสามค่ะ
สามสามสามตองสามครับ
สามสามสามชูบัตรด่วนค่ะ
ตองสามครับ
มาหรือยังคะ
ตองสามครับ ต่อไปเราจะนับนะครับตองสาม
อ๋อมาแล้วมาแล้วค่ะไม่ต้องนับค่ะวิ่งเลยยายวิ่งเลยค่ะ
โอ้โห
เออเออ
ครับ วันนี้นะครับ
ยายอย่าลงยายนั่งซาซาก็ได้
รางวัลเรายังเหลืออีกเยอะนะฮะอันนี้เรามอบช่วงแรกนะครับ ผ้าห่มผืนที่สอง
ต่อไปอีกห้ารางวัลนะคะ
ครับ รางวัลนะครับก็นำเสื้อยืดขึ้นมาห้าตัวนะครับต่อไปนะครับ ผ้าห่มครับ รบกวน เดินให้เร็วด้วยนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ยืนอยู่นะครับขอความกรุณานะครับให้ทางด้วยเพื่อความรวดเร็วนะครับ
เราจะมอบรางวัลก่อนแล้วก็ชมการแสดงนะคะ
ครับ เนื่องจากรางวัลเรามีเยอะนะฮะ
สามสามสามค่ะ
ครับสามสามสามนะครับ มาแล้วนะครับ ของแท้แน่นอนถูกต้อง
สำเนาถูกต้องค่ะสำเนาถูกต้องค่ะ
สำเนาถูกต้องนะครับขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโต๊ะสามร้อยสามสิบสามนะครับอยู่ทางนี้นะ นะครับ
อีกห้ารางวัลเป็นเสื้อยืดค่ะ
โอ้โห เสื้อยืดสวยนะครับเสื้อเชิ้ตคอปกคอมีปกนะครับห้า ห้านะครับใบที่หนึ่งขึ้นมาแล้วนะครับใบที่หนึ่ง
ท่านทลน
ได้แก่หมายเลข
หมายเลขที่ออกนะคะเสื้อยืดตัวที่หนึ่งนะคะหมายเลข หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ
หนึ่งเจ็ดสี่ครับหนึ่งเจ็ดสี่ และเสื้อยืดตัวที่สองหมายเลขสองแปดหก สองแปดหกตัวที่สองครับ สองแปดหก
และเสื้อยืดตัวที่สาม หมายเลขที่ออกศูนย์เก้าหนึ่งค่ะศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
ตัวที่สี่นะครับหมายเลขหนึ่งหกสาม หนึ่งหกสาม ตัวที่สี่นะครับหนึ่งหกสาม ตัวที่ห้าศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด ทวนรางวัลนะครับ
ทวนรางวัลอีกหนึ่งรอบนะคะเสื้อยืดนะคะห้ารางวัลนะคะตัวที่หนึ่งหมายเลขที่ออกหนึ่งเจ็ดสี่ค่ะหนึ่งเจ็ดสี่ขึ้นมาบนเวทีเลยนะคะ
มีไหมครับหนึ่งเจ็ดสี่ครับหนึ่งเจ็ดสี่ครับ หนึ่ง
หมายเลขเสื้อที่สองตัวที่สองนะคะศูนย์เก้าหนึ่งค่ะเดินขึ้นมาเลยนะคะเดินขึ้นมาเลยค่ะ
ขึ้นมาเลยนะครับขึ้นมาเลยไม่แน่ใจก็ขึ้นมาก็ไม่เป็นไรนะฮะต่อไปหมายเลขตัวที่สามนะครับหนึ่งหกสาม
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ หมายเลข
หนึ่งหกสาม มาแล้วครับมามานะฮะ ครับหมายเลขตัวที่สี่นะครับสองแปดหก สองแปดหก หมายเลขสุดท้ายนะครับ
ศูนย์เก้าหนึ่งออก
ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองเจ็ด มาแล้วครับ ครับเชิญครับ ขอแสดงความยินดีทุกรางวัลกับทุกท่านที่รับรางวัลนะครับ โอ้ขอหนึ่งหกสามมาแล้วนะครับรางวัลที่สองนะเสื้อยืดตัวที่สองนะครับ ครับเชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้เลยฮะ ขออนุญาตดูแป๊บหนึ่ง ครับรางวัลที่ห้าครับศูนย์สองเจ็ดนะครับรางวัลที่ห้าเชิญรับนะครับ และยังเหลือสองแปดหกครับสองแปดหกครับ แล้วก็เหลือ
หนึ่งเจ็ดสี่ค่ะ
ครับเหลืออยู่สองหมายเลขนะฮะ สองแปดหก
มีไหมคะ
สองแปดหก
หนึ่ง
สองแปดหก
สองแปดหกหนึ่ง
นับแล้วนะฮะเพื่อความรวดเร็วแล้วก็จะมอบรางวัลให้โต๊ะต่อไปเลย
เริ่มนับแล้วนะคะ สองแปดหก
สอง
สองแปดหก
สองแปดหกครับสองแปดหก ครั้งที่สองแปดหกครั้งที่
สามค่ะ
ครั้งที่
สามค่ะ
สามนะครับขออนุญาตถือว่าท่านสละสิทธิ์นะครับ
หมายเลข หนึ่งเจ็ดสี่ครั้งที่หนึ่งค่ะ
ท่านจาก
หนึ่งเจ็ดสี่ครั้งที่หนึ่งค่ะ หนึ่งเจ็ดสี่ครั้งที่สอง และ หนึ่งเจ็ดสี่ครั้งที่ สามค่ะสละสิทธิ์ค่ะ
ครับ ครับเป็นการจับใหม่นะฮะ หมายเลขที่จับใหม่นะครับได้แก่หมายเลข สอง ห้า เจ็ด สองห้าเจ็ดครับ สองห้าเจ็ด
หมายเลขที่ออกณเวลานี้นะคะศูนย์สี่ศูนย์ค่ะศูนย์สี่ศูนย์อยู่ไหมคะ
อยู่ตรงกลางๆนี่แหละ
แถวแถวนี้แหละจ้ะ
สองห้าเจ็ดก็อยู่แถวๆนี้นะครับ มีไหมครับ มาแล้วนะครับวิ่งมาเลยลูกวิ่งมาเลยสองห้าเจ็ดแน่นอนฝั่งนี้นะ
ใช่
นะครับ
ศูนย์สี่ศูนย์อยู่ไหมคะศูนย์สี่ศูนย์อยู่ไหมลูก
ศูนย์สี่ศูนย์มาแล้วครับมาแล้วครับเอาครบนะครับครบ
อ่าครบค่ะครบ
กับในโอกาสนี้กับเรียนเชิญท่านประธานนะครับได้มอบรางวัลกับผู้โชคดีของเรานะครับ ทั้งนี้อิ่มอร่อยแล้วก็รับรางวัลกลับบ้านด้วยและเรายังมีเซียมซีนะฮะที่หน้าอาคารศิลปทรัพย์เพื่อ ก็เสี่ยงดูว่าเราจะได้จักรยานคันละสิบบาทไหม <laughs> นะครับแล้วก็ที่ซุ้มอาหารของโรงเรียนของเรานะครับก็มีบริการอาหารเสริม
ค่ะรับเลยค่ะ
สำหรับเพื่อที่จะเสริมโต๊ะนะครับ
บันทึกภาพด้วยนะคะ
ครับในโอกาสนี้กราบขอบคุณนะครับท่านประธานพันตำรวจโทกิตติชิตบำรุงครับที่ให้เกียรติมอบความสุขและรางวัลให้กับ
กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงค่ะ
ผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านตามโต๊ะนะครับเรียนเชิญท่านรับประทานอาหารและก็ร่วมรับชมการแสดงนะครับด้านหน้าเวทีนะครับ